สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้แตงพามาชมนะคะ รถกระบะอีกหนึ่งรุ่นของ Ford นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล่างเลยนะคะ ไว้ประกอบธุรกิจในเชิงพาณิชย์ต่างๆ ค่ะ ที่คุณลูกค้าเห็นทั่วไปตามท้องถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปติดตู้อลูมิเนียมนะคะ ติดตู้เย็นนะคะ หรือว่าไปต่อคอกเพิ่มเติมนะคะ เพื่อหลักๆนะคะ เอาไว้ใช้ขนของค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำประกอบธุรกิจส่วนตัวรับเหมาเองนะคะ หรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่นำไปออกให้ลูกน้องใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะก็คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าแตงมีส่วนลดมาแจกแบบจุกๆเลยนะคะ แล้วก็ออปชั่นของเขานะคะ ล้ำสมัยมากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับ segment เดียวกันในหลาย ๆ แบรนด์นะคะ เดี๋ยวแตงพาไปรู้จักเจ้าตัวนี้กันค่ะ Open Cab XL 5MT นะคะ ตอนนี้เหลือ 2 คันสุดท้ายค่ะเดี๋ยวแตงพาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยที่ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำด้าน matte ๆแบบนี้เลยนะคะ แน่นอนค่ะตัวไฟนะคะ ไฟหน้านะเป็นรูป C cam นะคะ แบบฉบับของ Next Gen ค่ะ นี่ค่ะจะมีบล็อกของไฟตัดหมอกไว้ด้วยนะคะ รองรับสำหรับคุณลูกค้าที่ติดไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ ของศูนย์เราก็มีให้ติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่จะมีแบบ ห่วงนะคะ ไว้สำหรับรองรับเนาะคุณลูกค้าใช้งานเพิ่มเติมนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นลายรวงผึ้งนะคะ ดีไซน์ได้แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็น multi reflector นะคะ นี่ค่ะ มาดูกันต่อเลย ที่ด้านคิ้วซุ้มล้อแล้วกันค่ะ ตัวนี้ก็ได้เป็นคิ้วซุ้มล้อติดมาจากโรงงานนะคะ ขนาดเล็กสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนตัวล้อนะคะจะเป็นกระทะเหล็กค่ะ ที่ 16 นิ้วนะคะ ตัวยางนะคะก็จะเป็น 215/70 R16 ค่ะ แน่นอนค่ะ แตงจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่แล้วนะคะ แตงแถมล้อแม็กให้ทุกคันเลยนะคะสำหรับ 2 คันสุดท้ายนี้นะคะ คุ้มมากๆค่ะ ต่อมาค่ะที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะที่ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ตัวด้ามมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีดำด้าน matte แบบนี้นะคะ แตงพาชมด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะด้านในกว้างๆนะคะ ดีไซน์นะคะเน้นแบบสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานิดนึงนะคะสำหรับในโซนด้านหน้า แต่งให้ดู detail ด้านในเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มที่แผงประตูก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้กดล็อกนะคะ กดล็อกค่ะ ดีไซน์สวยงามมากค่ะ แล้วก็ที่เปิดนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ได้แบบนี้เลย เหมือนรุ่น top ๆเลยนะคะ ดีไซน์เปิดประตูแบบนี้ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะที่แตงบอกจะเป็นสีเทาแบบเทานมๆนะคะสำหรับดีไซน์ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ มีกระจกด้วยนะสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะคะ อันนี้เบาะก็ปรับได้4ทิศทางนะคะ เบาะนั่งนุ่มสบายมากๆค่ะ นี่ตรงฝากระโปรงหน้านะคะ เราเปิดตรงนี้นะ นี่ของ Ford นี่ค่ะเกียร์ธรรมดานะคะ5 speed ค่ะ มีช่องต่อ USB นะคะ มีที่วางของค่ะ มีที่วางแก้ว2จุดนะคะ นี่หน้าจอของเรานะคะ มีระบบ Ford Pass ค่ะ อันนี้ก็คือ เด็ดเลยนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ ไว้ใช้นะคะ ในเชิงพาณิชย์ขนของต่างๆนะคะ สร้างความหรูหราได้ค่ะด้วยรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นอื่นไม่มีระบบ Ford Pass นะคะ ระบบ Ford Pass นะคะ มีสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือเปิดแอร์รอได้นะคะ นี่ค่ะเบาะคนขับนะคะ ก็นั่งสบายมากๆค่ะ ปรับได้4ทิศทางเช่นกันค่ะ อันนี้หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ แล้วก็ภาพชัดสีสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีระบบออปชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยค่ะ นี่เลือกขึ้นลงได้นะคะ จากพวงมาลัยนี้เลย รับสายได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ทัชสกรีนง่ายมากๆค่ะ
ค้นหาเพลงของคุณบน
นี่นะคะ มี Apple CarPlay นะ Android Auto นะคะ Ford Pass นะคะ นี่ค่ะ นี่เริ่มใช้งานได้แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระจกออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้ากดแค่นี้เลื่อนลงอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกดค้าง ไฮโซมาก ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะ แล้วก็กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับด้านแคปของเรานะคะ เราก็จะมีแถมเบาะแคปแบบมีพนักพิงให้ทุกคันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถวางของเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่ารองรับคนนั่งได้นะคะ แบบสบายๆเลย พื้นที่กว้างนะคะ ได้ถึงเท่านี้เลยถ้าปรับเบาะคนขับนะคะ แน่นอนค่ะสำหรับกระบะหลังนะคะ คุณลูกค้าก็วางของได้แบบจุใจได้เลยนะคะนำไปต่อคอกนะคะ หรือจะเป็นรถเดิมๆก็ได้นะคะ ก็สามารถขนของได้อย่างเต็มที่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดีไซน์รูปไฟของเขานะคะ ไฟท้ายนะสวยมากๆค่ะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ แตงจัดการแถมให้ทุกคันอยู่แล้วนะพร้อมกระบะ liner ค่ะ นี่ค่ะกว้างๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะมีที่ครอบนะคะ นี่ด้านบนกระบะแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ในรุ่นตัวเตี้ยก็มีมาแล้วนะ แล้วคันนี้นะคะยังสามารถกดกระจกทั้งสองข้างลงผ่านกุญแจรีโมทได้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเลย นี่ค่ะ เพียงกดปลดล็อกนะคะหนึ่งทีแล้วก็กดค้างที่ ปุ่มปลดล็อกเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ ลงนะสองข้างเลยเนี่ยเดี๋ยว test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตอนล็อกนะคะ กดล็อกที่หนึ่งค่ะ แล้วก็กดค้างที่ปุ่มล็อกนะคะ จะได้ยินเสียงติ๊ดแบบนี้ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็นี่ค่ะ ขึ้นสองข้างพร้อมกัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Open Cab XL เตี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังเล็งอยู่นะคะ หรือว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็สนใจนะคะ อยากจะออกไปทำธุรกิจนะคะ ทักแตงมาได้เลยนะคะ เพราะว่าแตงมีส่วนลดพิเศษนะคะ 150,000 บาทไปเลยนะคะ จากราคารถนะคะ 645,000 บาทค่ะ ลดไปเลย 150,000 บาท เหลือเพียง 495,000 บาทเท่านั้น พร้อมตามสัญญาเลยค่ะ ฟรีล้อแม็กแต่งซิ่งให้คุณลูกค้านะคะ กระบะ liner ค่ะ กันชนท้ายค่ะ กันสาดข้าง แล้วก็ฟิล์มเซรามิกพร้อมใช้งานเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ยังสงสัยโปรอยู่นะคะ โทรมาหาแตงด่วนได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0835440099 ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดติดตามแตงไว้นะคะ เพราะว่าแตงจะมาแจกโปรดีๆให้คุณลูกค้านะคะอย่างวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย